ต้องบอกว่าณขณะนี้เองนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลนะ ให้สัมภาษณ์ใน The Standard บอกว่าไม่ยอมให้โดนด่าฟรีค่ะ หล่อนจะมาด่าฉันฉันจะยุบสภาหนีไปเลย จบๆเพราะอะไรไปด่าในสภาไม่มีใครทำอะไรได้นะคะ มันมีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นก็สาดกันยับนะคะ จริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรไม่รู้นะกูด่าก่อนนะคะ เอามาทำมีมช่วงเลือกตั้ง แล้วมันยังไงคะเละเทะ ตุ้มเป๊ะ ตุ้มเล้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยุบไปเลย แต่ ยุบสภาจะเกิดอะไรขึ้น การแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ถามว่ามันจะได้ลงมติประชามติกันเปล่า ได้หนึ่งคำถามเท่านั้นนะ ว่าเห็นด้วยไหมว่าจะแก้ แต่วิธีการว่าจะมี การแก้ทั้งฉบับไหมหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ได้นะ ก็จะเกลไปนะคะ .com เวอร์คุณอาถามว่าแล้วถ้ายุบจะยุบตอนไหน ซึ่งถ้ายุบไม่รู้ละก็แล้วแต่ นายกรัฐมนตรีครับ คุณอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งก็ต้องบอกว่าณขณะนี้มันยังมีการเปิดอะไรกัน เพื่อขอยื่นยุบสภาไม่ได้เนอะเพราะว่ามันจะไปขอได้กันเมื่อตอนเปิดประชุมสภาก็คือจะประมาณวันที่ ต้นเดือนธันวานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะยุบก็ต้องยุบก่อนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย2 สัปดาห์นี้ต้องรีบจับตานะว่าสถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญเท่ากับพรรคประชาชนทำไมคะ MOA MOR อะไรก็คือเกลไปแล้ว นะคะ แล้วทางภูมิใจไทยเองเขาก็ มีอำนาจเต็มมือไม่ต้องรอให้หล่อนมาโซะฉัน ฉันสามารถทำไมคะ กดปุ่มชัตดาวน์ตัวเองไปเลย ให้มันเลิศๆไปเลยแหละ นะคะ อ่ะ แต่พรรคประชาชนก็จะโดนคอรหาไงถึงแม้ว่าจะ control อะไรไม่ได้ แต่ ไอการไปยกมือให้เขาเป็นการสร้างคะแนนนิยมฟรีๆแบบตัวเองก็ไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ งานงอกไปอีก อ่ะ จับตาดูนะคะตกลงยังไง แต่คนละครึ่งเฟส2จะมาไหม หรือยังไง เอาซะก่อนเลยไหม เอา <laughs> ถ้าจะยุบเอาซะก่อนเลย สงสารคนยังไม่ได้ไง เอาซะก่อนเลยไหมคะท่าน